ในฉากนี้กล่าวนิทานผลงานหนังยกโจรังยังโจราผู้กล้า เคยอุกปล้นคนทรัพย์ไปนับล้านทุกเรือนบ้านกูเคยปล้น อ๋อนี่คนทุกเรือน มีนามว่าสายฟ้าโจราใหญ่อิทธิพลเกรียงไกร อ๋อไม่ไกลเหมือน มีลูกชายชื่อไอ้สิงห์ยิ่งเต็มเรือนไม่บิดเบือนเรื่องความหล่อ อ๋อนี่เชื่อพ่อมันแรง ไอ้สิงห์ลูกพ่อ สวัสดีตอนเช้าทุกคน วันนี้มาแปลก ปกติประจำวันแล้ว ป่านนี้พวกมึงยังไม่ตื่นกัน ยิ่งไอ้ยอดทองนี่ตื่นเที่ยง ถ้าไม่เที่ยงไม่ตื่น เพราะอะไรวะไอ้ทองนี่ตื่นเที่ยง ทำไมที่มึงไม่ตื่นวะ หลับกับแหมนเนี่ย ขอบคุณครับ ไม่ตื่นก็มันหลับมาเนี่ย สวัสดีครับพ่อโจรใช่กว่า สวัสดีแก้ว หวัดดีหลวง ว่าอะไรเด่นน้อง ร้อยอ่ะ มึงเชื่อกูแต่แบบกันว่าหน้าเบลอกับลูกน้องเปรตนี่ ไม่ได้ว่าอะไรก็แล้ว มึงเข้ามาพ่อตั้งแต่เช้าทำไมเหรอวะ คืออย่างนี้ครับพ่อ พ่อก็รู้ดีอยู่แล้วว่าผมเนี่ย รักองค์หญิงกรรณิกามาก แต่เขาไม่รักมึงไม่ใช่เหรอลูก ก็ใช่ครับพ่อ แล้วมึงจะทำยังไง คือผมจะฉุดครับพ่อ มึงฉุด ครับพ่อ ยังไงผมก็ ต้องฉุดฟ้าหญิงกรรณิกาได้ เพราะผมรักเธอมาก เช้าผมก็รักกรรณิกา เที่ยงผมก็รักกรรณิกา แม้แต่เย็นผมก็ยังรักกรรณิกาครับพ่อ จะกินจะนอนก็นึกถึงกรรณิกาคนเดียว แล้วทำไมที่เขาไม่รักมึงอะลูก อ้าวพ่อ พ่อไม่รู้หรอกครับ ว่าเขาองค์ราชาของพระนครคัตมาศเนี่ยก็มอบองค์หญิงกรรณิกาให้กับฟ้าชายทินนรงค์อะพ่อ อ๋อ ก็อย่างนี้ลูก ถ้ามึงจะไปพ่อก็ไม่ห้าม แต่ขออย่างเดียว ไม่ได้มึงไม่กลับ มึงสัญญาพ่อ ถ้าไม่ได้ผมจะไม่กลับครับพ่อ ถ้ามึงได้มากูให้รางวัลมึงครึ่งหนึ่ง ถ้ามึงมาแล้วผู้หญิงมึงไม่ได้มา กูฆ่ามึงแน่ กูลาก่อนลูก ไอ้ยอดทอง การจีบผู้หญิงที่ดีจีบผู้หญิงประเภทอะไรยอดทอง จีบเมียเพื่อนครับ จีบเมียเพื่อนนุกเจียป้อมนะเนี่ย จีบเมียเพื่อนมันนี่ยังไงไรแก้ว <laughs> มันลุ้นมันแรกฟุตบอลโลกครับ ลุ้นยังไง ลุ้นว่าก็ยิงปลาได้ครับ ยิงเข้าประตูเหรอ ไม่แน่ครับอาจจะยิงเข้าหน้าต่าง แล้วแต่เป้า อ๋อการจีบเมียเพื่อนนี่เหมือนเราดูฟุตบอลครับ แต่ถ้าเราจีบ ผัวเพื่อนนี่มันเราเรียกกีฬาวอลเลย์บอลครับ ทำไม มีการตบเกิดขึ้น ตบกันเลย เอากูจะให้เวลาพวกมึง1 ชั่วโมง ไปลาลูกลาเมียแล้วเราไปทำงานนี้กัน ถ้าทำงานนี้สำเร็จกูให้พวกมึงเลยคนละ1 ล้านบาท คนละล้าน ใช่เลย ทำไม่ได้นะยอดทอง กัดตั้นออกไปกับพี่ต้องปลอม การจีบผู้หญิงนี่สำคัญเนาะอันนี้ก็บอกแล้วว่าการร่มเป็นต่อรูปโลกเป็นรอง อันนี้แต่ลูกซองได้เปรียบ พอเสียงเรียบมันตายโอ้ <laughs> คนขายโรงได้ตังค์ ถ้าแหลงแล้วแหลงมามากกัน อยู่เฉยๆ ไว้ อยู่ไอ้ปอยนะว่านักกันนะ มึงจำไว้นะว่ากริชนี่ ตั้งแต่ตระกูลกูแล้วกริชนี่ พ่อกูก็ยังถือกริชนี่ แถมพ่อกูยังถือกริชนี่ แล้วเรื่องอะไรแดงๆ อะ เลือดด้วย เลือด เลือดคน มาเลือดหมูเนี่ย เส้นนี้เจียดคอ แหม แหลงมามา แหลงไอ้โต้จับแทงจัดแหม ร้อน ร้อนจังเลยป่านนี้ ไซไม่รู้แต่มันร้อนเนี่ย ไม่ยอมไม่แอด ไม่ยอมไม่แอดแล้ว แหม ถอดเสื้อ อันไซจะเปลี่ยนชุด ร้อน พัดลมก็มา เอาไปกัน เราไปลาลูกลาเมียกัน ไปไหมอะ
เราไปหาพรือ แต่เมียกูยังสิ
เอาพวกมึงจัดการให้เสร็จเรียบร้อย กูไปรออยู่ด้านหน้า กูลาก่อน
นั่นกัน มาแล้วกะ ลูกสาวก็แถวนี้สักคนกัน
พัทลุงหญิงงามเป็น หญิงงาม หญิงไหนแต่งาม รันใหญ่ดี มันก้อยมา
สวัสดีกันน้องสาว สวัสดีกะ
ชื่ออะไรอ่ะนี่
ชื่ออาร์ตกะ
ชื่ออาร์ต
ไม่ใช่ นี่อาร์ตตบแล้ว
อ๋อ ชื่ออาร์ต
กะ
นามสกุลไร
ขาดไม่ได้กะ
แล้วนี่ไม่ผัวน้อง
แม่หม้ายโคกเนียนกะ งามนะ แม่หม้ายโคกเนียน โยมันเรียนหนาวมัน
ปั้นนั่งบอดเราช่วยทำมากิน มาทำ ก็เอา ก็เอา อีเจ้านี่กูไม่เอามาแก มึงเอามา กูก็ไม่คน
ไอ้เจ้านี่แหละกูวังเวงตาไป หรือโจ้ตา หรือโจ้ ไอ้เจ้านี่ กันมึงไม่เอากูเอาเอง
แต่ว่าอันเนี่ยมึงอย่าลืมว่ากวนไม่อ้อนได้ก้อย กูทำไม่เป็น ไอ้แก้วมึงสอนที
การที่เราเอาผู้หญิงอะนะ มึงเชื่อกูมา เดี๋ยวกูสอนให้
แล้วให้กูพาหญิงไปไหน
พาในโรงเรียน
ตึงกะปันตื้อแล้ว
ไปตึงกะปอนี่รัดมึงพาหญิง บอกครูว่ายืมห้องสักห้อง
แล้วตึงยืมห้องตึง
กะแก้ผ้า
แก้ผ้าครู
แก้ผ้าไอ้เจ้านี่แหละ
แล้วตึงทีนี้
ก็ไปจำกันแต่จูจะไปจะ
มาน้อง มา มา มา
ไอ้แก้ว รอย
แล้วแยงรูไหน
เอ้ย รูไหนก็แยงไปจ้ะ ไอ้โต้มึงอย่าแยงรูกู กูร้อย
ไอ้แ
ก็เลยด้วยเลย ไอ้โต้มันเป็นอะไรเจ๊งรูมุกเลย ไอ้โต้ ไอ้โอ้โห โอ้โห ไป ไปเลย ไปต้องไป มา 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 เอ้ย นั่นๆ จะเราไปลาลูกลาเมียก่อนนี่ไปตั้งที ประมาณเนี้ยอย่างนู้นนี่ เมียเราก็ไม่รู้ว่าอยู่บ้านไหมอย่างนั้น เล่นแต่ปลาย เล่นแต่แข้งอย่างนั้น
อ๋อ มาแล้วนายเปรตนะ วันๆ ไม่ตายเลย เที่ยวแต่เที่ยว ข้าวไม่อ่อนอุ้ง
ว่าอย่าเถียง
ข้าวไม่ค่อยหุงไงแล้วก็ไม่
บายตัวเจ้าวะ เอ้ย
แล้วถึงเราไปดาวน์รถกันต่อเลย
แล้วก็ไป จะมึงยังเบี้ยไอ้เปรต ไม่เอาไม่เปรต ไปหาอะไรกินวะกู
เนี่ยคนชายพันนี้แหละ พอเอาก็เอาได้ พอเล็กนี่ก็ พอเราต้องการอะไรก็ไม่ให้ เบลอตั้งเป็นคนชาย อ๋อ โน้ พี่ทองมาใจอะ
คือพันนี้แล้วน้อง คือเบี้ยแต่มึงยืมกูอะ 2,000 น่ะนะ คืนรถได้แล้วแหละ
ว่าพี่ก็ต่อเจ้ากาจุงกาเจลาตัวไม่โด เอ้ พี่ทองเอ้ย ฉันขอโทษ ฉันไม่ใช่ยังนี่ แล้ว 2,000 ฉันยืมเติ้นไปเลย จ้างไอ้ยังเสียแต่ไรตี
แล้วนี่มันกี่เดือนแล้ว มึงไม่เอามาให้
แล้วฉันนี่ทำพรือ เบอร์ไปกาเป้ทุกวัน
กาพันนี้ตา ถ้าไม่มีกามาขัดดอกกันวะ
ไอ้ไรอะ นี่
นี่
เอ้ พี่ทอง เติ้นบ้าแล้วว่าพรืออันนี้ อันเติ้นคิดไร เติ้นคิดเบลอๆ อันแบบนั้น อันเติ้นรู้ไหมว่าเบอเมียเติ้นกับฉันนี่เบอเพื่อนกัน
แล้วมันพรือ
แล้วถึงเติ้นกับพี่แก้วก็เบอเพื่อนกัน แล้วถึงฉันนี่ เอาพรือนี่ เพื่อนผัวนี่
แล้วมันพรือ ไป เอากันว่าไป ไป เอาได้ไหม
แล้วมันพรือ
เออ มาแต่แหลงไร โอ้ กราบลาพ่อเข้าวังดังใจหมาย ต้องการกายกรรณิกาเจ้าฟ้าหญิง ความสามารถกูมากมายทำได้จริงเป็นร้อยหญิงพันแม่หม้าย โอ้ นี่กูเคยได้มา โจรกระจอกเด็ดดอกฟ้ามาดอมๆ ตายก็ยอมเพราะหลงรัก โอ้ เลอหนูกรรณิกานักหนา ชวนสามนายเดินทางลัดตัดพนา โอ้ เที่ยงกว่าๆ ถึงปราสาท โอ้ ราชนา